สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบ้านก็จะมารีวิว นี่ค่ะเป็นผ้าปิดตา นี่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  ก็จะมีลายต่างๆ ด้านหลังก็อ่านไม่ออกนะ นะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยแป๊บหนึ่งมาแกะก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูผ้าปิดตากัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นผ้าปิดตาค่ะ นี่นะ ด้านในก็จะมีอะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะ เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินฟ้าๆ เดี๋ยววันจะใส่ให้ดู อุ้ยชินี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มัน เออ มันมืดมาก นี่นะคะ กล้องอยู่ไหนวะ นี่ โอเค นี่นะ โอเค ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อย่างนี้นะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ